วันนี้ก็ จะมาถางหญ้านะครับ เช้าๆออกกำลังกายนะฮะ กลับมา ทำ พอดีลุงอยู่รดน้ำต้นไม้อยู่ไกลๆแกทำคนเดียวแล้วก็ ที่ก็กว้างอยู่นะครับเกือบไร่นะฮะ ก็เลยมาช่วยแกทำแล้วก็ อยากจะช่วยแนะนำ การ ปลูกการอะไรเล็กๆน้อยๆที่พอผมจะมีความรู้เท่าหางอึ่งอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าลุงแกขยันมากนะครับขยันมากจริงๆทำทั้งตากแดดตากฝนทำอยู่ ผมก็ชอบเกษตรนะฮะก็เลย ขอ อาสามาช่วยแกนะฮะวันนี้ เป็นการลงงานวันแรกหลังจากจีบอยู่หลายวันเพราะว่าไม่อยากให้รู้สึกว่า มาเพื่อมาหาผลประโยชน์อะไรแต่จริงๆแล้วผมอยากจะแค่ มาฝึก วิชาเกษตรที่ผมได้ร่ำเรียนมานะฮะมันสนุกนะมีความสุข เดี๋ยววันนี้ผมจะมาช่วยแกถางหญ้าก่อน เพราะว่าถางหญ้าตรงเกษตรนี่การทำพื้นที่ให้สะอาดให้ สบายตาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดมันรกเงี้ย มันมีอาจจะมีพวกสัตว์ร้ายต่างๆอาศัยอยู่ได้นะครับแล้วก็ทำให้เปลี่ยนไปแล้วก็คลุมดินไว้อย่างเงี้ย การที่เราเลือกถางตอนเช้าเพราะว่าดินมันจะนิ่มอยู่นะฮะแล้วก็อากาศไม่ร้อนตอนนี้แดด ยังไล่มาไม่ถึงนะฮะ ยังไม่ขึ้นพ้นตึกนี้มามันจะร่มอยู่นะครับงั้นเดี๋ยว เช้านี้ช่วยลงโดยการถาง ใช้เวลาผมจะ เลิกประมาณสัก 8:30 9 โมงนะฮะประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงดูซิว่า จะ ไปได้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเจอกัน ก็ทำได้แป๊บเดียวนะครับพอดีผมมา ก็เกือบ7 โมงแล้ว ที่นี่7:30นี่แดดไล่แล้ว ตรงที่เราตั้งใจไว้ว่าจะเก็บให้หมดก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเริ่มร้อนแล้วนะฮะ การทำเกษตรต้องมีการวางแผนนะครับแล้วก็รู้ตัวว่าไหวไม่ไหวนะฮะอย่างเห็นผมพักบ่อย เห็นผมโยกหลังบ่อยเพราะว่าบางทีเราปวดหลังนะเราต้องพัก มันถ้าเราไม่พักเราฝืนมันจะมีผลกับร่างกายเราในอนาคตนะครับเราต้องรู้ตัวการทำเกษตรต้องมีสตินะครับต้องรู้ตัวว่าตอนนี้ควรจะพักตอนนี้เราควรจะเลิก มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับเราไม่จำเป็นต้องเร่งให้มันเสร็จภายในเวลานี้เวลานี้แต่ว่าตอนที่เราทำงานเนี่ยเราจะต้องตีกรอบไว้ ว่าวันนี้เราจะเอาเท่านี้ถ้าเกิดเราไม่ตีกรอบไว้เนี่ย เราจะไม่รู้ว่าปริมาณงานที่เราทำไปแต่ละวันนะมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ เกษตรเป็นงานสบายนะครับแต่ถ้าสบายเกินไปมันก็จะไม่ได้งานนะครับ เวลาเราวางแผนการทำงานเราก็ต้อง ทุกอย่างมันจะมีแผนหลักนะครับแล้วก็มีการทำงานย่อยๆข้างในนั้นนะครับอย่างเช่นวันนี้ที่ผมจะเริ่มต้นถางหญ้าก็คือผมก็ตีกรอบไว้แล้วว่าก็คือกว้าง10ยาว10เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะได้สัก ประมาณเกินครึ่งมานิดหน่อยนะฮะ10กว่าตารางเมตรเล็กๆน้อยๆเพราะว่า เราเริ่มช้าแดดมันไล่นะครับเรายังไม่รู้เรายังไม่สามารถกำหนด ความเร็วในการทำงานเราได้ว่า เราทำเนี่ย1 ชั่วโมงทำได้กี่ตารางเมตรนะครับเราก็เลย ไม่สามารถประมาณได้วันนี้ผมแค่เริ่มงานวันแรกก็คือ วอร์มไปก่อนเพราะว่าล้าการทำเกษตรมา ก็ เดี๋ยวนะตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาโอ้เกือบปีแล้วนะฮะอีกเดือนหน้านี่ก็ปีหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ร่างกายมันยังไม่คืนที่นะฮะตอนเมื่อประมาณสัก 6-7 เดือนที่แล้ว ประมาณเกือบปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วแล้วกันร่างกายผม firm มากนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยโอ้โหจับจอบจับเสียมเนี่ยแป๊บเดียวไล่ปุ๊บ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 ไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ พูดถึงการวางแผนการทำงานหลักก็คือตีกรอบไว้ว่าวันนี้เราจะเท่านี้นะครับ ได้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทำให้ได้ ทันแผนมากที่สุดนะครับถ้าร่างกายไม่ไหวก็พักได้ แล้วก็ การทำงาน ย่อยก็คืออุปกรณ์ เหมาะสมไหมนะครับตอนนี้จอบตัวนี้ด้ามสั้นไปนิดนึงนะครับเพราะว่าลุงเขาใช้ แบบเหมือนใช้มานานแล้วนะฮะ แล้วก็วิธีแล้วก็รองเท้าวันนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับขาดแค่รองเท้าเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อรองเท้าที่เป็นบูท เกษตรกรเราไม่ค่อยชอบใช้แล้วครับพวกอุปกรณ์พวกนี้มันจะช่วย save ร่างกายเรานะครับแต่ว่าเกษตรกรเขาก็จะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ผมพยายามที่จะ ใส่เข้าไปแต่ว่ากับลุงนี่ผมไม่ได้พูดอะไรเพราะแกก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมาแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ แกมีสไตล์การทำงานของแกเองเราก็มีการสไตล์การทำงานของเรานะครับ ตอนนี้ รองเท้าบูทเวลาเราขุดดินเนี่ยดินจะกระเด็นเข้ามาถ้าไม่ใช่รองเท้าบูทเนี่ยมันจะเข้ารองเท้านะครับแล้วก็ถ้ายิ่งเป็นรองเท้าแตะยิ่งหนักใหญ่เลยถ้าเป็นรองเท้าแตะนี่ก็คือ ถ้ามันมีแมลงมีอะไรที่มันขึ้นมาจากดินในขณะที่เราขุดเราอะไรเงี้ย มันสามารถกัดต่อยเราได้นะครับเพราะฉะนั้น รองเท้าบูทเหมาะสมที่สุดนะครับ ไม่แล้วก็ไม่ดินไม่เข้าเท้าไม่อะไรด้วยนะครับแล้วก็ safe ด้วยพวก สัตว์ร้ายอะไรเงี้ย มันทำร้ายมันจะทำร้ายเราเนี่ยมันฉกมาไม่เกินหัวเข่าเราแน่นอนนะถ้าเป็นงูนะถ้าเป็นตัวอื่นเราก็พอจะ บูทเนี่ยมันพอจะปกป้องร่างกายเราได้นะครับแค่นี้ถุงมือทำให้เราจับด้ามจับอะไรกระชับขึ้นแล้วก็มือไม่แตกไม่ด้านนะครับ จะเป็นอย่างนี้จะดีมากนะครับแล้วก็หมวก ตอนนี้แดดยังไม่ร้อนหรอกแต่ผมใส่ไว้ให้ชินนะฮะอันนี้เวลาเรา มันจะมีแดดเผาเนี่ยมันจะเป็นเมื่อก่อนผมไม่มีกระไม่มีฝ้านะผมไปทำเกษตรปีที่แล้วเนี่ย กระฝ้าขึ้นเต็มเลยนะฮะ งั้นหมวกหรือว่าผ้าปิดหน้า สำคัญนะครับเพื่อ เกษตรกรบางทีเราเห็นคนทำงานก่อสร้างเนี่ย ปิดเหลือแต่ตาเลยนะฮะแต่พอถึงเวลาเขาเที่ยวเขา ช้อปปิ้งเขาใช้จ่ายเนี่ยเขาแต่งตัวสวยเลยไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีอะไรเลยนะฮะนั่นคือวิธีการนั่นคือการป้องกันของเขานะครับ ตอนนี้ แล้วก็เรื่องอุปกรณ์นะครับผ่านไปนะครับต่อไปเป็นวิธีการทำงานอย่างเช่นเราจะต้องหันหลังให้แดดนะครับแล้วก็ ถากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะอย่าไปหันหน้าเข้าหาแดดเพราะว่ามันทำงานไม่ได้แดดมันส่องเข้าตานะครับ แล้วก็อย่าหันหลัง ถางเข้าไปในพงนะฮะต้องหันหลังให้ที่ว่างแล้วก็ถางเข้าไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในพงนั้นบ้างนะครับเราก็หันหลังแล้วก็ถาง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 ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เป็นการป้องกัน การ พบปะสัตว์ร้ายที่เราไม่คาดฝันนะครับเราหันหลังให้ที่โล่งแล้วก็ถางเข้าไป นอกจากหันหลังให้ที่โล่งแล้วต้องหันหลังให้แดดด้วยนะครับวางแผนการทำงานดีๆนะครับและจะทำงานได้อย่างสบายการเกษตรไม่ใช่เรื่องลำบากยากเย็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนเพราะว่าหลานลุงมาตามไปซื้อข้าวเช้าแล้วนะฮะผมก็ได้ออกกำลังกายนะครับทำนี่ไม่ได้ค่าจ้างไม่ได้หรอกครับก็คือรัก ได้กลับมาทำเกษตรได้ออกกำลังกายเช้าๆก็ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องกระโดดเชือกนะมาช่วยลุงถางหญ้าถางพงไป นะฮะ แล้วก็ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆทุกวันตอนนี้ผมมีที่ทำงานแล้วนะครับสวัสดีครับ